การเป็นคนคิดมาก บางทีก็ติดตัวมาแต่กำเนิด จะด้วยพื้นฐานดวงหรืออะไรก็ตาม ถึงอย่างนั้น การเป็นคนคิดมากไม่ได้สร้างผลดีอะไรกับเราเลย มีแต่จะทำให้จิตตก วนลูปกับความคิดซ้ำๆ แล้วยากที่จะเดินต่อ คุณกำลังหาวิธีเลิกคิดมากอยู่หรือเปล่า ถ้าใช่ สิ่งเหล่านี้จะช่วยเยียวยาได้ เลิกคิดมาก พูดง่าย ทำยาก แต่เราทำได้ ข้อที่หนึ่ง อย่าให้มันอยู่แต่ในหัว จงระบายออกมา เมื่อคุณได้ปลดปล่อยทุกอย่างออกมาโดยการพูด แม้ว่าจะเป็นการพูดกับตัวเองก็ตาม สิ่งที่ตามมา คุณจะเริ่มปล่อยวางกับความคิด การระบายให้คนอื่นฟัง อาจจะเป็นวิธีของใครหลายคน แต่คุณลืมไปหรือเปล่า ว่าคนคนนั้นอาจจะไม่อยากฟังสิ่งที่เราพูดก็ได้ หากระบายด้วยการพูดแล้วยังไม่หายคิดมาก ให้เขียนใส่กระดาษ แล้วเก็บไว้เป็นข้อเตือนใจว่าครั้งหนึ่ง เราก็เคยเป็นคนที่คิดอะไรพวกนี้มากไปเหมือนกัน ข้อที่สอง เดินเข้าป่า หรือหาพื้นที่สีเขียว ธรรมชาติจะช่วยเยียวยาทุกอย่างได้ ลองออกไปข้างนอก และมองหาต้นไม้ หรือเข้าป่า สูดกลิ่นอายของธรรมชาติ ความสงบจะทำให้คุณมีสติ และเข้าใจความไม่เที่ยงของการมีตัวตนของคุณ ทำให้คุณเห็นโลกกว้างที่อยู่นอกเหนือจากโลกที่คุณรู้จัก ที่คุณสร้างขึ้นมาเอง โลกใบนี้ยังมีอะไรรออีกมากมาย อย่าให้แค่ปัญหาเรื่องเดียว หรือบุคคลคนเดียวที่ทำร้ายความรู้สึกคุณ มาฉุดความคิดคุณเอาไว้ ไม่ให้ไปต่อ ข้อที่สาม เมื่อไหร่ที่คิดมาก อย่าดูถูกตัวเอง การดูถูกตัวเองจะเพิ่มความเครียด และทำให้ยิ่งเกิดความคิดในแง่ลบ พยายามทำใจกับผลลัพธ์หรือคำตอบที่ไม่เป็นดั่งใจหวัง อย่างน้อยวิธีปลดล็อกความคิดหรือปล่อยวางก็ช่วยได้เสมอ ท่องไว้ว่ามันผ่านไปแล้ว ฉันจะต้องก้าวไปข้างหน้าต่อ เมื่อเรื่องนี้ผ่านไปได้ คุณจะหัวเราะให้กับมัน เพราะคุณจะเห็นมันว่าเป็นเรื่องเล็กน้อย และคุณเก็บมาคิดมากเกินไป